เป็นท่านพลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถนะครับและตามด้วยท่านปฏิพัฒน์ สันติพาดาเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธาน ที่เคารพผมพลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถ บัญชีรายชื่อก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับท่านประธานครับท่านประธานเคยเห็นหนังสือเล่มนี้ไหมครับท่านประธาน เขียนว่าความมุ่งหมายและคำอธิบายประกอบรายมาตรารัฐธรรมนูญที่ใช้อยู่นี่ ผมเข้ามาครั้งแรกผมก็เอานี่มาอ่าน ต้องอ่านครับถ้าไม่อ่านเนี่ยจะไม่เข้าใจว่ารัฐธรรมนูญที่ถูกเขียนเนี่ยต้องการอะไร นะครับ สิ่งสำคัญนะครับ ผมอภิปรายในมาตรานี้ที่ผมขอแปรยติไว้ในทับ5 256/5 นั้นผมตัดทิ้งออกไปเลยครับยกออกไปทิ้งไปเลยครับ นะครับเหตุผลที่จะต้องยกทิ้งไปทั้งหมดเนี่ยครับ มันเป็นเรื่องของการกำหนดจำนวนสมาชิกนะครับสสลนะฮะการแบ่งสรรนะครับแบ่งสรรของแต่ละจังหวัดยึดเอาเขตจังหวัดเป็นเขตเลือกตั้งนะครับแล้วแก้จาก250มาเป็น200นะครับการกำหนดนั้น มีการกำหนดหลักเกณฑ์และแถมมีการปัดเศษอีกครับท่านประธานครับปัดเศษครับใช้วิธีปัดเศษแบบกกต.ครับปัดเศษเพื่อให้มีขึ้นมาอีกนะครับ งั้น ไม่ควรครับ เหตุผลที่ผมไม่ควรผมมีหลักการอย่างอื่นฮะที่น่าจะดีกว่านะครับ โดยเฉพาะการใช้ประเทศเป็นเขตเลือกตั้งครับท่านประธาน ทำให้ผู้คนในชาติเนี่ย เสียสิทธิ์ในการเลือกตั้ง นะครับ น้อยที่สุดครับ นะครับเพราะว่าเขาจะมีสิทธิ์ ที่จะเลือกใครก็ได้นะครับจะเป็นคนกลุ่มบุคคล ที่เสนอตัวเข้ามานะฮะจากหลากหลายของประเด็นอาชีพสาขาอาชีพ เพื่อให้ได้รับสิทธิ์ เข้ามาทำหน้าที่ร่างรัฐธรรมนูญครับไม่ใช่ได้เข้ามาทำหน้าที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนไม่ได้เข้ามาทำหน้าที่เป็น วุฒิสภา ในอนาคตนะครับแต่ตอนนี้ต้องทนใช้ไปก่อน ตรงนี้ครับ จะทำให้ผู้มี สิทธิ์เนี่ยที่จะใช้สิทธิ์ในพื้นที่ เลือกผู้สมัคร ได้มากขึ้นแน่นอนนะครับ เราต้องการคนดีมาทำงานครับท่านประธานโดยเฉพาะในเชิงประเด็นนะฮะอย่างเช่นท่านสสธีรชัยท่านพูดไปแล้วครับผมไม่ซ้ำเลยครับมันในเชิงประเด็นมีหลากหลายประเด็นแต่เราต้องการคนดีนะครับ เราไม่ได้ต้องการผู้ทรงอิทธิพล เราไม่ต้องการคนที่รู้จักเวลนอนหรือทำกิจกรรมในจังหวัด นั่นคนละหน้าที่ครับ สสมีหน้าที่ทำอย่างนั้นฮะสจก็มีหน้าที่ทำอย่างนั้นแต่คนที่จะเป็นสสรเนี่ย ต้องมีองค์ความรู้เป็นที่รู้จักเป็นที่น่านับถือเป็นคนดีนะครับที่เชื่อถือได้ เอาพูดง่ายๆครับเชื่อถือได้ และ ในเชิงประเด็นที่จะมาเนี่ยเป็นเรื่องของ มาร่างกติกาสูงสุดของประเทศ ร่วมกันเพื่อให้เกิดฉันทามติเพื่อให้ตกลงกันไม่ใช่ไปเอาคนที่มีอิทธิพลหรือมี ทรงพลังพลานุภาพแล้วมาล็อบบี้ยิสหรือทำอะไรในสภาล่างสร้างกลุ่มก๊วนขึ้นมานะครับคน200คนเข้ามาเนี่ยต้องไม่เป็นกลุ่มก๊วนนะฮะถ้ายังเป็นกลุ่มก๊วนเนี่ยเป็นเรื่องอีกนะครับ ยกเว้น ถ้าเขาสามารถเข้ามาทั้งแพ็คได้ในลักษณะ200คนนะครับหากใช้ประเทศเป็นการเขตเลือกตั้งแล้วนั้นผมก็ยังว่าจะทำให้เกิดอำนาจในความหลากหลายครับท่านประธานครับนะ คนในจังหวัดเนี่ยที่ถูกเสนอตัวมาแต่ คนที่เลือก ก็ สามารถจะพิจารณาได้ว่าเฮ้ยนี่มันแค่ระดับเป็นสมาชิกสภาเท่านั้นเองเขาต้องมาดูแลเราเอาไป คัดสรรสสรไปร่างกฎหมายไม่ได้นะครับ และเขาไม่ เป็นผู้ที่รับฟังความเห็นต่างยิ่งหนักครับ การเข้ามาเป็นสสรนั้นจะต้องมี คุณสมบัติสำคัญก็คือเป็นคนดีที่ต้องฟังคนเป็นนะครับ ฟังคนเป็นไม่ได้ครับและที่สำคัญครับท่านประธานครับ ในรัฐธรรมนูญครับท่านประธาน ระบุชัดเลยครับในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนะครับมาตรา250ครับ50ครับท่านประธาน พูดถึงเรื่องอะไรครับ ในเล่มนี้ฮะ พูดถึงใน วงเล็บ7ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งหรือลงประชามติอย่างอิสระ โดยคำนึงถึงประโยชน์ครับท่านประธานส่วนรวมของประเทศเป็นสำคัญขณะนี้ครับท่านครับประโยชน์ส่วนรวมประเทศอยู่ที่ไหนครับ ผู้คนบนถนนหรือเปล่า ที่กำลังออกมาเนี่ยน่ะประโยชน์ของประเทศอนาคตของชาติอยู่ที่นั่น เศรษฐกิจที่ GDP กำลัง จะไต่ระดับบอกจะขึ้น 4% เนี่ยนะฮะจะไต่จาก -6 -7 เนี่ยขึ้นมา การตกต่ำหรือความยากจนของคนชั้นล่าง หรือโลกกำลังเปลี่ยนไป ขณะนี้ครับ นี่คือประโยชน์ที่ ต้องเลือกคนพวกนี้มาทำประโยชน์ครับ เป็นสำคัญ งั้นปัญหาที่เกิดจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตจังหวัด นะครับอาจจะเป็นการเลือกสส เพื่อเข้ามาทำหน้าที่ แบบเดิม นะครับ มันไม่ใช่ตัวแทนที่จะมาทำกฎหมายนะครับ งั้นการกำหนดคนหรือกลุ่มบุคคลที่อาสาขึ้นมานั้นมันน่าจะเป็นแนวทางเดียวที่จะทำให้ผู้คนในประเทศเนี่ยสามารถเลือกได้และถ้าเป็นแบบประเทศเป็นเขตนั้น ยืนยันเลยครับว่าท่าน คนในประเทศสามารถ หยิบเอาคนที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมาเป็นสสรก็ได้ คนในประเทศอยู่ตรงไหนก็สามารถจะหยิบคนภาคใต้ มาเป็นสสรได้ถ้าเขาชื่นชอบหรือเขาเป็นแบบบางท่านผู้อาวุโสบอกว่าเป็นปราชญ์ชาวบ้าน เป็นที่น่านับถือเป็นที่น่ายกย่องและมีองค์ความรู้พอที่จะ ช่วยเหลือ แบบแฟร์ๆครับท่าน ออกมาแข่งขันกันนะครับ จะเป็นรูปแบบคนเดียวเป็นกลุ่มหรือเติมแพ็คก็ตามนะครับนี่คือประเทศไทยนะครับที่เริ่มจะมีรากฐานของการ มีประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์ครับท่าน หน้าตาของประเทศเรานะครับจะต้องเป็นประชาธิปไตย ดิจิทัล แน่นอนครับ การออกเสียงประชามติ อีกหน่อยเนี่ย สื่อสาร อิเล็กทรอนิกส์ต้องเข้ามาใช้ มันรวดเร็วครับ มันจะเปลี่ยนไปแน่นอน และนั่นคือส่วนสำคัญที่ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้ทั้งประเทศจริงๆครับ เทคโนโลยีสามารถทำให้การลงคะแนนทั้งประเทศทีเดียว 40 ล้านคนเนี่ยเกิดขึ้นได้ ทุกวินาทีครับท่านประธานครับ ขอบคุณครับ